โลมาพี่น้องหลังจากที่เฮ็ดน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวเรามาจวดจาดฝัดบึ้มเลยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ ใส่ถ้วยเรียบร้อย มาเลยพี่น้องกินน้ำกันมามา ขนมจีนแซ่บๆกระปุ้นบ้านเฮาโอ้ กินน้ำก่อนพี่น้อง <coughs> เกือบจะมา โอ้ยอย่าไปนี่มันไกลพอดอืม โอ้สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บ เราต้องใส่ลงไป โอ้ตะ กลิ่นหอมห่วยห่วย ห่วย เดี๋ยวมันสิกระเด็นใส่ตา แล้วตะพืดตะพืดครับ อ่ะ ถ้าถ้ากินนั้นกระปุ้นนี่พี่น้องขาดไม่ได้เลย นี่ อ่าอันนี้วีหน่อยมากเนาะผู้อื่นบ่มากบ่ฮู้นำเนาะ แต่สำหรับวีน้อยวีน้อยกินกินกับปีเด้อพี่น้อง แล้วก็นี่ก็คือ ลูกโดด เวลากินกับปุ่นมักซีไปเสียพี่น้อง ถ้าขาดสองอย่างนี้ไป คือจบเลยพี่น้อง มาพี่น้องมาลุยนำกันเนาะ ต้องกัด อืม ตายรถเพชรกักปะเนี่ย สุดยอด แซ่บพี่น้อง อืม สุดยอด อ่าเด็ด เป็นยังไงล่ะบัดนี้ เอาเด้อพี่น้องกินน้ำวีหน่อยพี่น้อง มามา เผ็ด <laughs> โอ้ยเป็นไงได้บัดนี้ อ่า ตายคักบัดนี้ หมวกบัง อ่าเผ็ด โอ้ย อ่า คำสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องหมดลูกเดียว คอยบ่ได้เผ็ดพี่น้อง คอยบ่ได้เผ็ด ก็เฮ็ดเอา <coughs> คอยเฮ็ดเอาคอยบ่ได้เผ็ด คอยบ่ได้เผ็ด บ่ได้เผ็ดจักดีๆ อ่า โอ้ย เผ็ดโคตร อ่า อ่า โอ้ยเผ็ดกระดอกเดีย อ่ะ โอเคพี่น้องตอนนี้ก็กินหมดไปแล้วถ้วยหนึ่งพี่น้องกับมักเผ็ดหนึ่งลูก แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าที่เป็นเผ็ดจากหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็พาพี่น้องมาเฮ็ดกันอ่ะข้าวปุ้นหรือขนมจีนกินเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับวีน้อยนะพี่น้องเด้อ และขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามและก็รับชมมาคลิปของวีน้อยนะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่เป็นหยังหลายพี่น้อง เดี๋ยว อ่าวีน้อยก็ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบาย สบายดี อ่า